สวัสดีครับบูมครับ
บิ๊กบูมนะครับผม
จากซีรีส์เรื่องวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับ
ครับผม
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยพร้อม on air แล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกเรา
ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วปะ
ใช่
เหลือแค่อีกขั้นตอนเดียวก็คือลงจอทีวีเนาะ
ใช่
รู้สึกตื่นเต้นมากครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆเนาะได้ติดตามผลงานที่เราตั้งใจทำกันมากๆเนาะรู้สึกตื่นเต้นมาก
ใช่ เอาจริงๆของผมส่วนในส่วนของผมนะผมก็รู้สึกว่าแบบเออมันแบบหายเหนื่อยไปหลายเปาะเลยเพราะว่า
ๆ
โหช่วงที่ถ่ายทำผ่านมาก็บอกเลยว่า เต็มที่กันมากๆและเหนื่อยกันมากๆเลยครับใช่แล้วยิ่งจะหายเหนื่อยกว่านี้ถ้า
ใช่ครับ
ทุกคนไปดูนะ
อ่าใช่ใช่
คาดหวังกับซีรีส์ของตัวเองกันยังไงบ้าง
ครับเอาจริงๆถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เราเป็นตัวเอกด้วยเนาะแล้วเราก็ตั้งใจทำมากนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ก็ คาดหวังครับคาดหวังมากใช่
ก็สำหรับบูมก็มีความคาดหวังครับแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นซีรีส์ที่แบบมาโหมาเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอะไรคือเรารู้สึกว่าขอให้มันเป็นไปในแนวทางที่เราใช่ทุกคนชอบแล้วเราก็อยากนำเสนอในมุมนั้นให้ทุกคนได้รับรู้เนาะถ้ามันเป็นไปตามจุดประสงค์ของพวกเราแล้วพวกเราก็แค่นั้นพวกเราก็ดีใจมากแล้วใช่ครับ
ใช่ ทุกคนชอบ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเล่าเบื้องหลังกองถ่ายให้เราฟังนิดนึงนะคะของเรา
จริงๆเบื้องหลังกองถ่ายเนาะจริงๆเราสองคนอาจจะเจอกันมากที่สุด
เดี๋ยว ใช่แต่คือถ้าเบื้องหลังกองถ่ายแบบว่าอะไรแปลกๆเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับพวกเราสองคนเพราะว่าพวกเราสองคนเวลาน้อยมากเวลาแต่ละคิว
ใช่ เราเวลาที่เราจะเล่นอ่ะแทบไม่มี
ใช่
มีบ้างมีอาจจะเล่นกันบ้างกระหนุ่งกระหนิงอะไรเงี้ยแต่ว่าน้อยครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่าแต่ละคนอ่ะด้วยความที่เราเข้ากันเกือบทุกซีนเนาะ
อืม
ดังนั้นมันต้องรีบรีบรีบท่องบทรีบอ่านบทใช่รีบทำเวลาเนาะ
ทำเวลา ใช่
จะได้จบให้นะแต่ว่าถ้าถามว่าในกองเนี่ยใครจะแบบออกแนวเป็น
ครับ
ตัวแบบ energy เยอะๆเออตัวจี๊ดผมยกให้พี่ปัดใช่
อืม พี่ปัด อ่า
คืออารมณ์ประมาณแบบผมเข้าซีนดราม่าใช่ป่ะผมต้องมาเป็นแนวแบบ ออกคล้ายๆแบบคล้ายๆอกหักอะไรเงี้ย
อ่า อ่าทำอารมณ์กำลังทำอารมณ์
มาเศร้ากำลังเศร้าเลยพี่ปัดมาในซีนแบบเป็นตัว hype เลยเดินมาล็อกคอผมดึงเออเออไอ้ฟิวไอ้ฟิวอย่างเงี้ยแล้วคิดดูคนที่กำลังหน้าอย่างเงี้ยแต่โดนล็อกคอแล้วแบบตัวจะหล่นจากเก้าอี้อ่ะ
อืม
เออเราแบบปรับอารมณ์ไม่ทัน แต่ก็น่ารักดีน่ารักดีเป็น
อ๋อ
contrast อีกแบบนึง
ใช่ สีสันสีสันในกอง
ใช่ใช่
ให้คะแนนความสนิทของเราสองคนยังไงแล้วบ้างคะตอนนี้
ถ้าเต็มสิบ
ใช่
เต็มสิบผมให้ตอนนี้นะผมให้9.9เลย
เฮ้ย
อ่าเพราะว่าผมให้0.1เผื่อว่าอาจจะมีสัก100เรื่องอาจจะมีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่าให้ผมฟังอ่า
อ๋อ ของผมให้เขา0.1แล้วกันฮะ เพราะว่าจะได้เอาไปรวมกับ9.9เมื่อกี้ไงมันได้เป็น10 พอดีใช่
อ๋อ รวมกันมันก็ต้องเป็น20ดิ
ฮะ
รวมกันมันก็ต้องเป็น20ดิ
ไม่เอาแค่เลขหน้าไง
อ๋อ
เออ
สูตรไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าสนิทกันมากครับสนิทกันมากใช่คุยกันได้ทุกเรื่องมีอะไรก็มักจะปรึกษากันบ่อยๆใช่ครับ
ใช่ ครับสนิทสนิทฮะ อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้ต้องกำความลับกันและกันออกมา
กำความลับกันและกันไหมก็
ก็ เรียกว่าเลิกคบกันไม่ได้ดีกว่าใช่
ใช่ก็พอตัวดีกว่า
ใช่มัน
ใช่ผิดถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่
ไม่ไหวจริง
คนนั้นซวยคนนั้นซวยเออ
ๆใช่น่าจะซวยทั้งสองเพราะมันแบบเกิดการแบบปะทะกันแน่อะไรเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋อ
นะมีแต่ซีรีส์เนาะไม่ได้ร้องเพลงอะไรเลยเนาะเราสองคน
อ๋อเป็นมีเพลงประกอบซีรีส์ครับแต่ว่าเป็นพี่บีเวอร์ร้องเพลงประกอบซี่รีส์ใช่
ใช
แต่ของตัวเองสองคนไม่ได้มีร้อง
ของใช่ของเราไม่ได้มีร้องเพลงครับ
ใช่ครับไม่ได้มีร้อง
แต่ว่ามีเราใน MV นะใน MV เพลงเอ่
ใช
อ
สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราสองคนจะทำ challenge เต้นด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามชมกันนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ต้อง ฝากกันไว้กับ challenge หน่อยนะ
ก็เดี๋ยวรอ
ถ้าต้องถ้าเต้นนะต้องโชว์ละ
อ๋อได้เดี๋ยว
อ๋อ
โหยังไงดี
ตอนนี้เลยดีกว่าก็ได้มา
อ่ะมา
มา
สั้น
3 5 6 7 8เธอรักเธอจน
ได้
ยังไงไม่รู้ เอาวันนี้ที่เหลือไปรอดูเองใน TikTok
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเอาไปเต้นลงเดี๋ยวไปเต้นลงเออ
นะฮะ ใช่
จะได้เห็นกันเมื่อไหร่
เป็นอารมณ์ประมาณแบบปีนไม่ไหว challenge นี
อ่า
่
ครับ
งั้นถ้าอย่างนั้นให้สอดคล้องกับเพลงนิดนึงมีเรื่องอะไรที่แบบเราปีนไม่ไหวกันบ้าง
ก็ ตกหลุมรักจนปีนไม่ไหวนั่นแหละครับ
อ๋ อ
มันลึกเกินไปที่จะปีนขึ้นมาครับ
อ๋อ
หลุมมันลึกอะเนาะ
ของผมถ้าแบบให้พูดกันแบบจริงๆเลยครับแบบไม่โกหกเลยก็คงเป็นเอเวอเรสต์อะครับเพราะผมเคยดูแบบสารคดีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมมันลำบากนะกว่า10 วันอะ10
เอาไป
วันปีนอะผมปีนไม่ไหวแน่อะเออคือเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าปีนไม่ไหว
แล้วจะไปปีนทำรื้ออะไรล่ะ
เอ้า ก็เขาถามว่าอะไรปีนไม่ไหว
อ๋อ
อ่ะแล้วผมตอบถูกไหมเนี่ย
แต่ถูกก็ได้ถูกก็ได้
เออ
เนาะเนี่ยครับตัวแสบที่ผมบอกแล้วว่ามันแสบจริง
นะในชีวิตจริงของเราอย่างเงี้ยงอนกันบ่อยไหมทะเลาะกันบ่อยไหม
ไม่
ไม่มีทะเลาะไม่ค่อยมีงอนมากกว่าแต่ว่า
ใช่
จะเป็นแนวแบบ ถ้าเขามาปรึกษาอะไรเราจะให้คำปรึกษาเขามากกว่าแล้วก็จะไม่ไปยุ่งตรงนั้นเนาะ
ใช่ อืม
จนกว่าเขาจะมาปรึกษาเราใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้สเปซกับเขามากกว่าให้พื้นที่ส่วนตัวเขา
ใช่ ครับ ใช่
ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะ
นะ รักกันดี
ใช่ครับ
ครับ
ใกล้ออนแล้วเอาฝากหน่อยค่ะลูกฝากติดตามแฟนๆที่รอเรา
อ่า
อ่
อยู่
ครับก็ขอฝากผลงานของเราทั้งสองคนด้วยเนาะกับเรื่อง
า ครับผม
Future the Series ครับวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับ
ใช
เวลา 5 ทุ่มนะครับทางช่อง
่
MCOT HD ครับหมายเลข 30 เนาะ
ครับแล้วสำหรับใครที่ไม่ทันเนี่ยอยากดูย้อนหลังเนี่ยสามารถดูได้ที่ YouTube Rookie Thailand นะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวนะครับ
อ่า
bbjs_ 3ตัวทุกช่องทางครับ
ครับแล้วก็ฝาก Instagram ของบูมไปด้วยนะครับบูม_ณัฐพัฒน์ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ